คุณเคยคิดไหมว่านิสัยมื้อเช้าที่ดูดีต่อสุขภาพของคุณอาจกำลังขโมยความจำไปทีละนิดโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณตื่นนอน ชงกาแฟหอมๆแล้วคว้า ผลไม้สีส้มสดชื่น มาคู่กัน ง่าย สะดวกและดูเหมือนปลอดภัย แต่ถ้าผมบอกว่าการจับคู่ธรรมดานี้อาจเป็นตัวจุดชนวนให้สมองล้า สมาธิสั้น และอารมณ์แกว่ง โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปีล่ะ ลองนึกภาพโจรเงียบที่แฝงตัวอยู่ในถ้วยกาแฟของคุณ มันไม่ทิ้งรอยแผลเป็น ไม่ทำให้เจ็บปวดทันที แต่ค่อยๆ ลดทอนความคมชัดของความคิด ความสามารถในการจดจำ และความสดใสทางอารมณ์ในทุกๆเช้า คุณอาจคิดว่าเป็นเรื่องของวัย แท้จริงแล้ว มันคือปฏิกิริยาซับซ้อนระหว่างคาเฟอีนกับกรดจากผลไม้บางชนิด ที่รบกวนการดูดซึมสาร อาหารสำคัญของสมอง และทำให้สารสื่อประสาทเสียสมดุล ถ้าช่วงนี้คุณเริ่มขี้ลืม เหนื่อยล้าทางจิตใจ หรือหงุดหงิดหลังมื้อเช้า อย่าเพิ่งโทษตัวเอง ปัญหาอาจอยู่ที่ การจับคู่ผิดเวลา มากกว่าวัยของคุณ เพียงไม่กี่นาทีต่อจากนี้ ผมจะเปิดเผยผลไม้ยอดนิยม ที่เราทุกคนคิดว่าดี แต่เมื่ออยู่กับกาแฟกลับกลายเป็นคอมโบเสี่ยง ที่ทำให้ผู้สูงอายุนับล้าน มีความจำแย่ลงอย่างเงียบๆ และบอกวิธีเปลี่ยนง่ายๆ เพื่อให้สมองคุณกลับมาคมชัดอีกครั้ง ผมคือดอน ปอลเมดหัวผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพสมองและการชะลอวัยอย่างมีคุณภาพ ด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ผมได้ดูแลผู้สูงอายุจำนวนมากกว่า ห้าพัน คนให้กลับมามีความจำดีขึ้น และจิตใจแจ่มใสอีกครั้ง จากสถิติขององค์การอนามัยโลก ผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาความดันโลหิตสูง และกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีภาวะหลงลืมเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของอายุเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากพฤติกรรมการกินในแต่ละวัน วันนี้ผมอยากแบ่งปันสิ่งเล็กๆ ที่เรามักมองข้าม เพียงการเลือกอาหารผิดช่วงเวลา ก็สามารถทำให้สมองทำงานช้าลงได้ การปรับเพียงเล็กน้อย เช่น เดินวันละ หนึ่งหมื่น เก้า ดื่มน้ำให้ได้วันละ แปด แก้ว และจำกัดน้ำตาลไม่เกิน ยี่สิบห้า กรัม ต่อวันจะช่วยให้สมองของคุณแข็งแรง สดชื่น และมีพลังเหมือนวัยหนุ่มสาวอีกครั้ง ลูเซีย หญิงวัย หกสิบเจ็ด ปีอาศัยอยู่ในเมืองเชียงใหม่ เป็นคนที่รักสุขภาพมาก เธอตื่นแต่เช้า เดินออกกำลังกายวันละประมาณ แปดพัน เก้า ดื่มน้ำวันละ แปด แก้ว และไม่เคยพลาดมื้อเช้าที่ประกอบด้วยกาแฟดำหนึ่งถ้วยกับน้ำส้มคั้นสดหนึ่งแก้ว เธอทำเช่นนี้มาตลอดกว่า สิบ ปี เพราะเชื่อว่าเป็นสูตรดูแลสมองที่ดีที่สุด แต่ในช่วงหลัง เธอเริ่มรู้สึกแปลกๆ เธอมักลืมของเล็กๆน้อยๆ เช่นกุญแจ โทรศัพท์ หรือแม้แต่หม้อบนเตา บางวันอ่านหนังสือได้ไม่ถึงสิบ หน้าก็ไม่จำว่าอ่านอะไรไปแล้ว เธอเริ่มหงุดหงิดง่าย และนอนไม่ค่อยหลับ คิดว่าอาการเหล่านี้เป็นเรื่องปกติของวัยชรา แต่เมื่อเธอไปตรวจสุขภาพที่คลินิกสมอง แพทย์พบว่าความสามารถในการจดจำของเธอ ลดลงกว่าคนในวัยเดียวกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ไม่มีปัญหาทางร่างกายใดๆ การตรวจโภชนาการเผยว่า เธอมีระดับแมกนีเซียมและวิตามิน บี ต่ำกว่าค่ามาตรฐานถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุไม่ได้มาจากโรคใดๆ แต่จากนิสัยตอนเช้าที่ดูปลอดภัย กาแฟกับน้ำส้ม การผสมคาเฟอีนกับกรดซิตทุกเช้าเป็นเวลานาน ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารสำคัญได้น้อยลงโดยไม่รู้ตัว หลังจากเธอเปลี่ยนมาดื่มกาแฟคู่กับกล้วย และขนมปังโฮลวีตเพียง สอง สัปดาห์ สมาธิของเธอกลับมา เธออ่านหนังสือได้ต่อเนื่องและจำรายละเอียดได้ดีขึ้น นี่คือหลักฐานว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพ อาจกลายเป็นตัวขัดขวางสุขภาพสมอง โดยไม่รู้ตัว คำตอบที่หลายคนตามหามานานอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด ตัวการที่แท้จริง ไม่ใช่ความชราไม่ใช่โรคสมองเสื่อม แต่คือการจับคู่ผิดเวลาระหว่างกาแฟและผลไม้ที่มีกรดสูง อย่างส้มมะนาวหรือส้มโอนั่นเอง การรวมกันนี้ดูเหมือนปลอดภัย แต่เบื้องหลังกลับเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่ทำลายสมดุลของร่างกายอย่างเงียบๆคาเฟอีน ในกาแฟมีที่กระตุ้นระบบประสาท ส่วนกรดซิตริกในผลไม้รสเปรี้ยวมีความเป็นกรดสูง เมื่อสองสิ่งนี้พบกันในกระเพาะอาหารช่วงเช้า เวลาที่ร่างกายยังอยู่ในภาวะ ดูดซึมสูงสุด มันจะไปขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุสำคัญ เช่น แมกนีเซียม เหล็ก และแคลเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารหลักที่สมองต้องใช้ในการสร้างสารสื่อประสาท และกระตุ้นความจำ ผลการศึกษาของสถาบันสุขภาพแห่งชาติพบว่า ผู้ที่บริโภคคาเฟอีนพร้อมกรดซิตริกในช่วงเช้ามีระดับแมกนีเซียมในเลือด ลดลงเฉลี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีหลังอาหาร เมื่อสมองขาดแมกนีเซียมเซลล์ประสาทจะส่งสัญญาณได้ช้าลง และเกิดภาวะเหนื่อยล้าทางจิตใจ ซึ่งอาจทำให้สมาธิสั้นและจดจำได้ยากขึ้น นอกจากนี้ กรดซิตริกยังรบกวนการผลิตเซโรโทนิน ฮอร์โมนที่ควบคุมอารมณ์ และความรู้สึกเป็นสุข ทำให้หลายคนรู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล หรืออ่อนเพลียหลังดื่ม กาแฟกับน้ำส้ม สิ่งที่น่าตกใจคือ ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว และสะสมผลเสียทีละน้อย จนกลายเป็นปัญหาถาวร งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดระบุว่า ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี ที่ดื่มกาแฟร่วมกับผลไม้รสเปรี้ยวทุกวัน มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะประสบภาวะสมองเสื่อมระยะเริ่มต้น เมื่อเทียบกับผู้ที่บริโภคแยกเวลากัน ผลลัพธ์นี้อธิบายได้ว่า ทำไมหลายคนยิ่งพยายามดูแลสุขภาพกับยิ่งรู้สึกเหนื่อยและขี้ลืมมากขึ้น แม้แต่ผู้ที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ วันละ หนึ่งหมื่นเก้า ดื่มน้ำเพียงพอ และจำกัดเกลือไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัม ต่อวัน ก็ยังไม่รอดพ้นจากผลกระทบ หากเริ่มวันด้วยส่วนผสมนี้เป็นประจำ คาเฟอีนและกรดซิตริก จะกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัว ลดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองชั่วคราวถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สมองได้รับออกซิเจนน้อยลง ส่งผลให้ความชัดเจนทางความคิดลดลงในช่วงเช้า นี่แหละคือจุดพลิกผันของเรื่องทั้งหมด ความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณ กาแฟไม่ใช่ตัวร้าย ผลไม้ก็ไม่ใช่ศัตรู แต่เมื่ออยู่ผิดเวลา ทั้งคู่จะกลายเป็นคู่หูทำลายสมอง โดยเฉพาะในวัยที่สมองเริ่มบอบบางมากขึ้นหลังอายุ หกสิบ ปี และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางเช้าคุณถึงรู้สึกเหมือนสมองตื่น แต่จิตใจกลับล้า ทั้งหมดเริ่มจากเพียงถ้วยกาแฟกับแก้วน้ำส้มที่เราคิดว่า ดีต่อสุขภาพเท่านั้นเอง เมื่อคาเฟอีนในกาแฟพบกับกรดซิตริกจากน้ำส้มหรือผลไม้รสเปรี้ยว สิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายไม่ใช่เพียงการย่อยอาหารตามปกติ แต่เป็นปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่ซับซ้อน คาเฟอีนจะกระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งกรดมากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที หลังดื่ม ส่งผลให้สภาวะกรดในกระเพาะสูงเกินไป กรดซิตริกในน้ำส้มจะเข้าไปเพิ่มความเป็นกรดนี้อีกระดับหนึ่ง ทำให้เอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมแร่ธาตุสำคัญ เช่น แมกนีเซียม เหล็ก และสังกะสี ทำงานได้ไม่เต็มที่ เมื่อแร่ธาตุเหล่านี้ถูกดูดซึมได้น้อยลง สมองจะเริ่มขาดวัตถุดิบในการสร้างสารสื่อประสาทหลักอย่างโดปามีน และเซโรโทนิน ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมสมาธิ อารมณ์ และความจำ ผลที่ตามมา คือสมองเกิดภาวะพลังงานต่ำ เซลล์ประสาทส่งสัญญาณได้ช้าลง เกิดอาการเหมือนมีหมอกปกคลุมในหัว ทำให้รู้สึกเฉื่อยชา หงุดหงิด และจำอะไรได้ยากขึ้น นักประสาทวิทยาเปรียบเทียบสมองเหมือนวงออเคสตรา ที่ทุกเครื่องดนตรีต้องเล่นอย่างกลมกลืน เพื่อให้เกิดเสียงที่สมบูรณ์ คาเฟอีนคือตัวกระตุ้นจังหวะที่ดีหากอยู่ลำพัง แต่เมื่อผสมกับกรดซิตริก มันจะกลายเป็นเสียงกลองที่ดังเกินไป จนทำให้จังหวะทั้งหมดของวงเสียสมดุล นอกจากนี้ คาเฟอีนยังทำให้หลอดเลือดในสมองหดตัวชั่วคราวถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับกรดในน้ำส้ม ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบผลลัพธ์ คือการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้สมองได้รับออกซิเจนไม่พอ สำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบไหลเวียนเลือดช้าลงอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนี้ อาจเพียงพอที่จะทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าทางจิตใจ หรือแม้แต่มึนงงหลังกาแฟเช้า ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัย การศึกษายังพบว่าระดับออกซิเจนในสมองของผู้สูงอายุที่ดื่มกาแฟพร้อมน้ำส้ม ลดลงเฉลี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง ชั่วโมง แรกหลังรับประทาน ดังนั้นความรู้สึกเหนื่อยมึนหรือขี้ลืมในตอนสายๆไม่ได้มาจากการนอนน้อยหรืออายุมากเสมอไป แต่มาจากการเสียสมดุลเคมีในสมองที่เริ่มต้นตั้งแต่แก้วกาแฟและน้ำส้มในมื้อเช้าเพียงแก้วเดียว งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดในประเทศอังกฤษได้ศึกษาผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี และมีนิสัยดื่มกาแฟคู่กับผลไม้รสเปรี้ยวเป็นประจำทุกวัน ผลลัพธ์พบว่ากลุ่มที่ดื่มเครื่องดื่มทั้งสองพร้อมกันมีระดับคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียดสูงขึ้นเฉลี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สี่สิบห้า นาทีหลังอาหารเช้า และมีประสิทธิภาพการจดจำระยะสั้นลดลงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่บริโภคแยกเวลา การศึกษานี้ยังชี้ให้เห็นว่าเมื่อระดับคอร์ติซอลสูงขึ้นเป็นประจำทุกเช้า สมองจะอยู่ในภาวะตื่นเครียดต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เซลล์ประสาทเสื่อมเร็วขึ้น สอง เท่า ภายในระยะเวลา หก เดือน หากไม่ปรับพฤติกรรม ผลลัพธ์สะท้อนว่าเพียงแค่เปลี่ยนช่วงเวลาในการดื่มกาแฟ และทานผลไม้ก็สามารถลดความเสี่ยงสมองเสื่อมได้อย่างมีนัยสำคัญ ขณะเดียวกัน มหาวิทยาลัยอิสระแห่งมาดริดได้ทำการทดลองกับกลุ่มอาสาสมัคร ห้าสิบ คน โดยให้ดื่มกาแฟพร้อมน้ำส้มเป็นเวลา เจ็ด วันติดต่อกัน พบว่าความสามารถในการดูดซึมแร่ธาตุเหล็กลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าออกซิเจนในเลือดลดลงเฉลี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงชั่วโมงแรกหลังรับประทาน ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้เกิดอาการมึนหัว สมาธิสั้น หรือรู้สึกเหนื่อยสมอง แม้เพิ่งตื่นนอน องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ยังยืนยันข้อมูลนี้ โดยระบุว่าผู้สูงอายุทั่วโลกมากกว่า ห้าสิบห้า ล้าน คนมีภาวะสมองเสื่อม และตัวเลขนี้อาจเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบแปด ล้านภายในปี สองพันสามสิบ โดยมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงสำคัญ การตีความตัวเลขเหล่านี้ง่ายมาก หากมีผู้สูงอายุ สี่ คนที่ยังคงดื่มกาแฟกับผลไม้เปรี้ยวทุกเช้า จะมีอย่างน้อยหนึ่ง คนที่เริ่มมีปัญหาด้านความจำเร็วกว่าปกติ ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้กลัว แต่เพื่อให้เห็นว่าความแตกต่างเพียงเวลาและการจับคู่ของอาหาร สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสุขภาพสมองได้อย่างสิ้นเชิง ข่าวดีคือ คุณไม่จำเป็นต้องเลิกดื่มกาแฟเลย เพียงแค่แยกเวลาให้เหมาะสม ก็สามารถปกป้องสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดื่มกาแฟในช่วงเช้า และทานผลไม้รสเปรี้ยว เช่นส้มหรือมะนาว ในช่วงสายหรือบ่าย แยกกันอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาปรับสมดุลการดูดซึมสารอาหารอย่างเต็มที่ วิธีนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดระดับความเป็นกรดในกระเพาะได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และช่วยให้การดูดซึมแมกนีเซียม และเหล็กดีขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ หากต้องการให้กาแฟเป็นมื้อเช้าที่ดีต่อสมอง ควรจับคู่กับอาหารที่ให้พลังงานอย่างสมดุล เช่น ขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่นกับอะโวคาโดหรืออัลมอนด์ สิบ เม็ด ซึ่งอุดมไปด้วยไขมันดีและแมกนีเซียมที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองได้ยาวนานขึ้น นอกจากนี้การรับประทานผลไม้ที่มีกรดต่ำ เช่น กล้วยสุก สตรอเบอรี่ หรือบลูเบอรี่ ก็เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัย และช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้สมองได้อย่างดีเยี่ยม งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว พบว่า ผู้ที่ปรับพฤติกรรมเพียงเล็กน้อย โดยแยกกาแฟและผลไม้เปรี้ยวออกจากกัน สามารถเพิ่มคะแนนทดสอบความจำเฉลี่ยได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สิบสี่ วัน และรายงานว่ารู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นในช่วงบ่ายมากกว่ากลุ่มควบคุม กรณีของคุณลูเซียที่เคยกล่าวถึงก่อนหน้านี้ หลังจากเลิกดื่มกาแฟพร้อมน้ำส้ม และเปลี่ยนมาทานกล้วยกับกาแฟในตอนเช้า เพียง สอง สัปดาห์ เธอเริ่มจำชื่อคนและรายละเอียดหนังสือที่อ่านได้ดีขึ้น ความรู้สึกมึนงงหลังมื้อเช้า หายไป และอารมณ์ดีขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งสำคัญคือการสร้างสมดุลในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องเลิกสิ่งที่ชอบ แต่เรียนรู้เวลาที่เหมาะสมในการบริโภค เช่น จำกัดน้ำตาลไม่เกิน ยี่สิบห้า กรัม ต่อวัน ดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้ว และเดินออกกำลังกายวันละ หนึ่งหมื่นเก้า เพื่อช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานเต็มประสิทธิภาพ แค่เปลี่ยนเล็กน้อย คุณก็จะรู้สึกถึงความชัดเจนทางจิตใจ พลัง และสมาธิที่กลับคืนมาในเวลาไม่นาน กาแฟไม่ใช่ศัตรู ส้มก็ไม่ใช่ตัวร้าย แต่เวลาที่ผิดทำให้ทั้งสองกลายเป็นภาระของสมองโดยไม่รู้ตัว การดื่มกาแฟกับผลไม้รสเปรี้ยวพร้อมกันทุกเช้า อาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วมันค่อยๆทำให้สมาธิและความจำลดลงโดยไม่ทันสังเกต สุขภาพจิตใจไม่ได้พังเพราะอายุเสมอไป มันเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน สุขภาพสมองที่แข็งแรงเริ่มต้นจากความใส่ใจเพียงเล็กน้อย ลองเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆ เช่น แยกเวลาทานกาแฟกับผลไม้รสเปรี้ยวออกจากกันอย่างน้อย สอง ชั่วโมง ดื่มน้ำวันละ แปด แก้ว และเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้า เพียงเท่านี้ คุณจะรู้สึกถึงพลัง ความชัดเจน และอารมณ์ที่มั่นคงขึ้นภายในเวลาไม่กี่วัน ลองทำดูแค่ เจ็ด วัน และสังเกตว่าร่างกายและสมองตอบสนองอย่างไร หากคุณรู้สึกดีขึ้น อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ ในความคิดเห็นบางทีเรื่องเล็กๆ จากคุณอาจช่วยให้ผู้สูงอายุอีกนับพันเข้าใจวิธีดูแลสมองได้ดียิ่งขึ้น เพราะการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่ฟังร่างกายของตัวเองให้มากขึ้น เพราะการมีอายุยืนอย่างมีคุณภาพ เริ่มต้นจากความเข้าใจในรายละเอียดเล็กๆของทุกเช้า สำหรับผู้ที่เพิ่งก้าวสู่วัยหกสิบต้นๆ ขอให้เริ่มจากการจัดจังหวะวันให้คงที่ ตื่น นอน และรับประทานอาหารเวลาเดิม เพิ่มโปรตีนคุณภาพในมื้อเช้า ฝึกกำลังกล้ามเนื้อพื้นฐานสัปดาห์ละสามครั้ง และฝึกทรงตัวสั้นๆทุกวัน ดื่มน้ำให้พอประมาณ และบันทึกความดัน โลหิตน้ำหนัก และอารมณ์ไว้เสมอ เพื่อเห็นแนวโน้มจริง ไม่ต้องเร่ง เปลี่ยนทีละอย่าง แต่ทำให้ต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่อายุสิบกลาง จนถึงปลาย ให้โฟกัสสมดุล ระหว่างร่างกาย จิตใจ และสังคม วางตารางเดินกลางแจ้ง รับแสงเช้า ประคองการนอนด้วยพิธีกรรมก่อนเข้านอนที่สงบ ลดงานหลายอย่างพร้อมกัน หายใจยาวๆ เมื่อเริ่มเครียด นัดพบเพื่อน หรือกิจกรรมอาสาอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง และทบทวนยาที่ใช้อยู่กับบุคลากรสุขภาพเป็นระยะ ปรับอาหารให้หลากหลาย เน้นผัก ผลไม้ไม่หวานจัด ธัญพืชไม่ขัดสี และไขมันดี ส่วนผู้ที่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ให้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในบ้าน และพลังงานชีวิตมากกว่าความเข้มข้นของการฝึก เลือกการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนแต่สม่ำเสมอ เช่น เดินช้า ยืดเหยียด ก้าวเอี้ย น้ำหนักเบา ตั้งสัญญาณยักอ้วงเนือก และรับประทานเป็นเวลา เพิ่มกิจกรรมที่ชวนยิ้ม เพลงเก่า รูปถ่าย บทสนทนากับหลาน เพื่อกระตุ้นความทรงจำทางบวก และจำไว้ว่าความก้าวหน้าที่แท้จริง คือการตื่นมารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเล็กน้อยกว่า เมื่อวานเพียงเท่านี้ก็คือชัยชนะของวันนี้แล้ว